เข้าในตาก็ เข้ามาบ้านแต่ก็ไม่มีใครอยู่บ้านนะครับ ตาก็ไม่เข้ามาบ้าน แล้วตาจะขึ้นไปข้างบนเขาล็อกไหมเนาะ ตาก็จะขึ้นไป บนบ้านไม่รู้เขาล็อกหรือเปล่าเนาะ ยายเขาคงไป นากับน้าแต่ โอ้ไม่ได้ล็อก ครับ ครับยายครับ นี่ก็เป็นห้องพระนะครับเป็นห้องพระนะครับ เป็นห้องพระ ตู้เสื้อผ้านะครับ ห้องน้ำฝนนะครับ ก็เป็นห้องน้ำฝนนะครับ มีเพดานนะครับ เพดานห้องน้ำฝนนะครับ เป็นตู้เสื้อผ้าน้ำฝนนะครับ แต่น้ำฝนก็ไม่ได้มา ต้องเป็นเสาร์อาทิตย์ น้ำฝนถึงได้มานะครับ นี่ก็เป็นที่นอน ยายกับ ก๊เจ๋งจะนอนตรงนี้นะครับ ยายกับก๊เจ๋งจะนอนตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นธงพิทักษ์ป่าที่ตาไปรับธงพิทักษ์ป่ามานะครับ ธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตนะครับ ตาได้รับมาจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ แต่ภาพมันก็ เขาเก็บไว้หมดเนาะภาพนี่เนาะ ให้ดูภาพก็ได้นะครับ ภาพสมัยตาเป็นหนุ่มนะครับ ก็ไม่ถือว่าหนุ่มนะครับ ภาพตาอายุ 3เกือบ40 ปีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปี39นะครับ38 39นะครับ เป็นภาพตานะครับ เป็นภาพตาที่ถ่ายไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ลูกให้หลานได้ดูนะครับ นี่ก็เป็นภาพตาเหมือนกันนะครับ ภาพตาเหมือนกันนะครับ เข้ารับธงพระราชทานนะครับ พิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตนะครับณ ลานน้ำตกคำหอม ปีพ.ศ. 2538 นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ เป็นผู้มอบให้ เป็นผู้ประทานคนให้ตานะครับ ตาก็เก็บไว้นะครับ ตาก็เก็บไว้นะครับ ก็ยังมีภาพหลายๆนะครับ แต่ตาก็ ไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวคงนัดแต่คงลงมา แต่ตาก็คงลงไปนะครับ ก็ดูเหมือนเสียงรถนัดแต่มาเนาะ ทำไงดีวะ เราทำไม่เป็น ทำไม่เป็น ตาก็เข้ามา แต่ปัจจุบันตาก็ไปอยู่บ้านลุงป้า ไปอยู่บ้านลุงกับป้าเนาะ แล้วก็ เข้ามาก็ว้าเหวนี่แหละเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อีกสักวันหนึ่งก็ ถ้าหากว่า เราเข้าใจกันเราก็คงได้กลับเข้ามาอยู่บ้านเหมือนเดิมนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ มันยังไม่เข้าใจกันก็ต้อง เข้ามาอย่างนี้นะ เข้ามาไม่มีคนอยู่ รู้นะว่ายายไม่อยู่แล้วแต่ไม่อยู่นะครับตาถึงเข้ามานะครับตารู้ผลนะครับ แต่ทำไมยายอยู่ทำไมไม่เข้ามาบางคนจะถามว่าทำไมยายอยู่ทำไมไม่เข้ามาน้าแต่อยู่ทำไมไม่เข้ามา ก็เข้ามาแล้วมันก็คือทำให้เราไม่สบายใจนะครับ เข้ามาแล้วเราทะเลาะกันนะครับทะเลาะกัน มันก็ดูไม่ดีนะครับมันก็ดูไม่ดี ก็เลยตาก็เลยแอบเข้ามาตอนที่ เขาไม่อยู่เลยนะครับ ตอนที่เขาไม่อยู่เนาะ ตอนที่เขาไม่อยู่ เราถึงจะได้ มาดูบ้านดูเรือนเรา ไปอยู่บ้านคนอื่นนะครับ แม้จะใหญ่โตแค่ไหนนะครับก็ ไม่เท่าบ้านเรานะไม่เท่าบ้านเรา บ้านเราน้อยๆเราก็ยังดีใจนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ตาก็เลยเข้ามานะครับ นี่ก็เป็นห้องนะครับเป็นห้องที่ น้าเตก็ล็อกนะครับเป็นห้องที่ น้าเตทำ อะไรล่ะ ให้น้าเตนะครับ โต๊ะนี้ก็มี FC ของแท้สวยนะครับซื้อให้นะครับซื้อให้ตานะครับ ซื้อให้ตา เดี๋ยวตาก็ จะเข้ามาทุกวันทุกวันนะครับเข้ามาทุกวันมาทำความสะอาดบ้างอะไรบ้างนะครับ ตอนที่เขาไม่อยู่นะครับ ถ้าหากมาเจอยายแล้วก็ถ้าหากยายไม่ว่า ก็คงจะได้คุยกัน คงจะได้คุยกันถ้าหากเขาว่าเราก็หลบไปก่อนนะครับ เราก็หลบไปก่อน คือไม่อยากจะปะทะกันไม่อยากจะให้มันมีอะไรที่ว่า มันไม่ดีไม่งามนะครับ ตาก็ ยังไงเราก็คิดถึงบ้านเราเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ FC เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับ วันนี้ตาก็จะเอา เสื้อนี่นะครับไป เสื้อที่ตาเคยใส่นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ FC เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ